เฮ้ย เฮ้ย
ใจ ตัวเอง ไอ้สัตว์
อือ อือหือ โอเคอย่างน้อยก็เป็น engineer ก็ยังดีกว่าไม่มี role นะ โอเค quest รูดบัตรก่อนเลย เรียบร้อย quest รูดบัตรเสร็จก็ต้องไปห้อง med bay อ้าว ช่างมันให้เพื่อนไปซ่อมไฟ ผมไปทำ quest ผมไม่สนใจ เฮ้ย โอเค ผสมยารอประมาณ ห้าสิบเฮ้ย สีเทา
ใจ ตัวเอง ไอ้สัตว์
อืมอืมของแท้ เมื่อกี้นี้ของแท้ ของแท้เลยครับผู้ ของแท้ครับ อือหือ เออ แบบเปลือกสีขาวๆเลยเมื่อกี้ ไปซะเองอะเรียบร้อย One imposter remain โอ้โห เมื่อกี้เนี่ย อือหือ วิ่งว่าจะไปทำ quest ที่ห้องไฟแบบ วิ่งไปเจอ เจอแบบตุ้ม <laughs> เจอแบบปึ้งต่อหน้าต่อตาแบบโอ้โห เอส เอส ที เพื่อนก็ไม่ปิดประตู อือหือ ดีนะวิ่งเข้ามาก่อนนะ ว้าปล่อยผมออกไป ปล่อยผมโอเค สีน้ำตาลเหมือนจะขึ้นไปแถวๆห้องแอดมินสี สีอะไรเนี่ย สีแทนปะ Black Sus ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมสีแทนบอกผม ผมน่าสงสัยอ่ะ ก็แค่เดินไปดูว่าทำ quest จริงหรือเปล่า อืม แล้วสีน้ำตาลกดปุ่มทำไมอ่ะ banana อ๋อ banana เออเออ banana ก็ banana ไป ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นอ่ะ banana ก็ banana ไปผม เอา นาทีงี้โหวตข้ามกันเบิด ดงแคร์ ถ้ามันกดปุ่มแล้วโหวตผมอีกนี่ผมจะสงสัยแบบ what the hell มาก ว้าว ออกซิเจน หนึ่งสามห้าแปดแปด เรียบร้อย quest ผมเสร็จหมดแล้ว สี เมื่อกี้นี้เสียน้ำตาลเดินออกมาจากท่อหรือเปล่า ผมมาที่แคมเมรา เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  เมื่อกี้นี่สี banana เป็น phantom หรือเปล่า ใช่ผมว่าใช่ ใช่ฉันเห็น on cam มา
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
ว้าว ว้าว <laughs> แกไม่รอดซะแล้ว ไปอยู่กับเพื่อนแกเลย โอเค victory โอเค